ค่ะทุกคนจะพาทุกท่านนะคะ ไปใส่ชื่อที่เป็นภาษาไทยตรงนี้ และก็จะพาทุกคนมาดูแก้ไขตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ @coach.wassana ค่ะ และก็จะพาทุกคนค่ะมาใส่ประวัติตรงนี้คือประวัตินะคะ ตรงนี้คือช่องประวัติ ถ้าใครที่ยังไม่มีการใส่ประวัตินะคะ จะเป็นตรงนี้นะ แล้วก็เราจะไปแก้ไขโปรไฟล์ โอเคค่ะทุกคนไปเลยนะคะ อันดับแรกเราจะต้องกดเข้ามานะคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่ที่หน้าจอของตัวเองใช่ไหมคะ ทุกคนจะต้องกดเข้ามาตรงนี้ค่ะ แก้ไขโปรไฟล์ตรงนี้นะคะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ จิ้มเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นการให้แก้ไขโปรไฟล์ของเรานะคะ ตรงนี้จะเป็นรูปภาพ เราสามารถเปลี่ยนรูปภาพได้เลยว่าเราอยากจะได้ภาพไหน โอเคนะคะ เขาจะให้เราเลือกค่ะ อัปโหลดรูปภาพนะคะ อัปโหลดรูปภาพ หรือจะเป็นการถ่ายภาพแนะนำว่าง่ายที่สุดก็คืออัปโหลดรูปภาพ ภาพที่เราทำแล้วมันสวยอะค่ะ สวยแล้วก็เป็นเสื้อสีเด่นๆ เป็น background ที่สีกับเสื้อนะคะ สี background ด้านหลังอย่าให้เด่นเกินตัวเราค่ะ เพราะว่าถ้าเด่นเกินตัวเราตัวเราจะไม่เด่นจะกลายเป็น background เด่นค่ะ คนจะไม่เห็นหน้าเรานะ โอเคค่ะ ใครชอบแบบไหนก็ลองทำเอาละกันนะคะเนาะ ก็ไม่ก้าวก่ายสิทธิส่วนบุคคลละกัน ทีนี้ค่ะเราจะไปแก้ไขโปรไฟล์ตรงนี้นะคะ ตรงนี้อย่าใส่นะ เพราะว่าเขาให้ใส่วิดีโอมันจะไปดิ้นอยู่ด้านหน้าโปรไฟล์เลยค่ะ มันจะเป็นรูปวิดีโอที่ดิ้นดิ้งดองดิ้งดองดิ้งดองนะคะ แนะนำว่าไม่ให้ใส่ตรงนี้โอเคไหมคะ แต่ถ้าใครอยากใส่ก็ไม่ว่ากันโอเคนะคะ คุณก็ลองดูแล้วกัน คนก็จะจับภาพคุณไม่ได้เลยเพราะว่ามันจะเป็นวิดีโอดิ้นนะคะ โอเค ทีนี้นะคะ เราจะมาแก้ไขตรงนี้ค่ะ แก้ไขตรงนี้ก็คือนี่ไงชื่อช่องนี้ค่ะ ตรงนี้นะชื่อช่องนี่ค่ะคำว่าชื่อ ให้คุณใส่ชื่อของคุณค่ะ เป็นภาษาไทยโอเคไหมคะ ให้คุณใส่ชื่อของคุณเป็นภาษาไทย ชื่อฉายาคุณว่าอะไรก็ใส่เข้าไปค่ะ อย่างเช่นโค้ชค่ะ ฉายาก็คือโค้ชวาสนานางฟ้าไลฟ์ออนไลน์ก็คือสื่อให้คนได้เห็นถึงว่าโค้ชเนี่ยค่ะจะสอนด้านของการไลฟ์สอนด้านของการพูด สอนด้านของการทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการทำธุรกิจความรู้แบบนี้ค่ะ คนก็จะมองออก แต่แน่นอนเขามองออกก็คือ แน่นอนต้องเป็นครูสอนไลฟ์แน่ๆ คนก็จะคิดแบบนี้ค่ะ นี่คือฉายาของเรา โอเคนะคะ ตรงชื่อนี่คือฉายา เราอยากให้คนจำเราชื่อว่าอะไรเราอยากให้คนจำชื่อเราว่าอะไร ให้เราใส่เข้าไปเลย แต่ถ้านึกไม่ออกนะคะ ใส่ชื่อคุณค่ะ ใส่ชื่อคุณโค้ชวาสนาอย่างเดียวแบบนี้ได้เลย โอเคนะคะ สั้นๆแล้วค่อยเข้ามาเติมเพิ่มเติมได้บางคนค่ะ ก็มาในด้านของการสอนสร้างตัวตนอย่างเงี้ยค่ะ โค้ชวาสนาสอนสร้างตัวตน โค้ชวาสนา สอนทำออนไลน์ โค้ชวาสนาสอนไลฟ์โค้ชวาสนาสอนพูด โค้ชวาสนาสอนขายแบบนี้ค่ะ ให้เราใส่ฉายาของเราเข้าไปนะคะ เพื่อให้เพื่อนได้จำเรา พูดง่ายๆคือคุณอยากให้คนจำคุณชื่ออะไร ให้คุณใส่ชื่อตรงนี้ลงไปเลย และค่ะ ชื่อผู้ใช้งานใช่ไหมคะ ชื่อผู้ใช้งานนี้ค่ะ ตรงนี้มันจะไปปรากฏอยู่ใต้รูปภาพของเราค่ะ ตรงนี้จะเป็นช่องทางของ TikTok ค่ะ เขาจะให้เราเนี่ยค่ะใส่เป็นภาษาอังกฤษนะ กดเข้าไปค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นภาษาอังกฤษให้เราเลือกนะคะว่าเราอยากจะได้ ชื่อว่าอะไรแนะนำนะคะ นึกอะไรไม่ออกบอกไม่ถูก ให้ใส่ชื่อภาษาอังกฤษตามบัตรประชาชนของคุณ ใส่ชื่อถ้าตัวหนังสือมันเขากำหนดให้ใส่8ตัว10ตัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ถ้าเป็นครูก็ใส่คำว่าครู KRU แล้วก็ dot นะคะ ก็จุดแล้วก็วาสนาแบบนี้ได้ แต่ถ้าคุณค่ะอยากจะใส่ชื่อภาษาอังกฤษตามบัตรประชาชนใส่เข้าไปเลย แล้วเขาก็จะทำให้เราเนี่ย ได้มีลิงก์นะคะ มีลิงก์ตรงนี้ค่ะ ด้านล่างเห็นไหม เวลาที่คุณ Copy ลิงก์ค่ะไปส่งเพื่อนนะคะ มันจะเป็นลิงก์ของช่อง TikTok ของคุณตรงนี้ค่ะเนาะมันจะสามารถคัดลอกได้ โอเคนะคะโค้ชจะกลับไปทีนี้นะคะทุกคน พอมาถึงตรงหน้าประวัตินี้แล้วนะคะ ทีนี้ เราจะมาใส่ตรงนี้ สร้างตัวตน TikTok เนี่ยค่ะ ให้เรากดเข้าไป ประวัติคำว่าประวัติเนี่ยค่ะ มันจะอยู่ใต้คำว่าโค้ดวาสนา ตรงนี้ค่ะเห็นไหม เราจะต้องใส่สินค้าของเราเข้าไปค่ะ ไม่เอานะคะ ชอบเที่ยวชอบวิ่งชอบเดินไม่เอานะคะ ถ้าคุณมีสินค้าของคุณ แนะนำให้คุณค่ะ ใส่เข้าไปให้ชัดเจนว่าคุณมีสินค้าอะไร ถ้าคุณมีเสริมอาหารคุณก็บอกว่าสุขภาพ ความงาม ธุรกิจ ยี่ห้อธุรกิจของคุณคืออะไรใส่เข้าไปให้ชัดเจน คนจะได้รู้ว่าคุณทำธุรกิจอะไร เวลาที่เขาอยากจะทำอยากจะซื้อสินค้าใช้ค่ะ เขาจะได้นึกถึงคุณ โอเคไหมคะ ใส่สินค้าของคุณเข้าไป ชอบเดินชอบวิ่งชอบเที่ยวไม่เอานะคะ ไม่สามารถสื่อได้เลยโอเคไหม ไม่สามารถสื่อได้ชัดเจน เนี่ยค่ะ คือช่องสินค้าก็คือช่องประวัตินั่นเองก็คือประวัติตรงนี้โอเคไหมคะ เขาให้ใส่ทั้งหมด80ตัวโค้ชก็ใส่ให้หมดค่ะ โค้ชไม่เหลือไว้เลย มีอะไรเรายัดใส่เข้าไปให้หมดเลยนะคะ สอนสร้างตัวตน สอนสร้างตัวตน TikTok สอนสร้างธุรกิจความรู้ สอนพูด สอนขาย สอนสร้างรายได้ด้วยมือถือแบบนี้ค่ะ นี่คือธุรกิจของเราที่เราทำอยู่ สินค้าของเราที่เรามีอยู่ โอเคไหมคะ พอคุณค่ะ ใส่เรียบร้อยแล้วให้คุณกดบันทึกตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงปลายปากกาดำๆนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ให้กดบันทึกนะคะ ตรงนี้ให้กดบันทึกเลยนะคะ พอคุณกดบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ให้เรากลับออกมา พอเรากลับออกมาค่ะ เราจะมาเห็นตรงช่องนี้ ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ค่ะ เว็บไซต์ค่ะ ให้คุณเอาลิงก์นะคะ ให้คุณเอาลิงก์ ไลน์หรือลิงก์ Facebook ที่คุณมีอยู่แล้ว Copy มาแล้วก็เอามาวางใส่ตรงเว็บไซต์นี้ โอเคไหมคะ Copy มาแล้วก็มาวางใส่เว็บไซต์ และค่ะ หมวดหมู่จำเป็นอย่างมาก นะคะหมวดหมู่คือหมวดหมู่อะไรคุณต้องรู้นะคะ เรื่องนี้นะ หมวดหมู่ก็คือคุณจำเป็นจะต้องใส่ หมวดหมู่ของคุณคืออะไรนะคะ สมมติว่าคุณ มีในเรื่องของแฟชั่นอาจจะเป็นคนขายเสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะ หรือแบรนด์ หรือพี่ปรึกษาบริการของโค้ชค่ะ ก็จะเป็นที่ปรึกษาบริการนะคะ ไม่ได้ใส่คำว่าการศึกษานะคะ เพราะว่าโค้ชไม่ได้อยู่ในสถาบันการศึกษา โค้ชก็เป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นการให้บริการด้านความรู้ ที่เรามีเป็นประสบการณ์ที่เรามีค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าใครที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใส่ภาพยนตร์ทีวีสตูดิโอเนี่ยเขาก็จะใส่เข้าไป หรือนะคะหรือ คุณเป็นสายทำอาหารทำอาหารทำกับข้าวอย่างเงี้ยค่ะ ก็กดเข้าไป นะคะ คุณเป็นสายไหน คุณก็ใส่เข้าไปเลยสินค้าของคุณมันเกี่ยวข้องกับอะไรเนี่ยค่ะ เห็นไหมการแพทย์สุขภาพ ถ้าสอนเรื่องของ ถ้ามีเรื่องของประเภทของสัตว์เลี้ยงก็ใส่เข้าไปค่ะ คุณทำแอปช้อปปิ้งก็ใส่ช้อปปิ้งค้าปลีกเข้าไป นะคะ เนี่ยค่ะ หรือคุณเป็นบุคคลสาธารณะก็คือเป็นดาราต่างๆเนี่ยค่ะก็ใส่เข้าไปเลย เนี่ยเห็นไหม คุณต้องติ๊กให้ถูกชัดเจนของโค้ชติ๊กตัวนี้ค่ะ ของโค้ชติ๊กที่ปรึกษา เนี่ยค่ะ พอเรากดที่ปรึกษาแล้วเราก็กดบันทึกตัวสีแดงด้านล่างนี้ค่ะ เนี่ยก็เรียบร้อยนะคะจำเป็นอย่างมากนะคะ ทุกคนจ๋า เนี่ยค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหน้านี้นะ ไปทำกันดูค่ะ ไปทำกันดูนะ ง่าย ๆ ไม่ได้ยากเลยนะคะเดี๋ยวโค้ชจะพาทุกคนค่ะออกไปด้านหน้า เห็นไหมที่โค้ชแบ่งปันทุกคนเมื่อกี้เนี่ย ตรงนี้คือชื่อช่องทวน ตรงนี้ คือ ชื่อช่องของ TikTok เราสามารถคัดลอกลิงก์ได้เลย และค่ะ ก็จะมี สอนตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นประวัติ ถ้าใครยังไม่ใส่ประวัติ ถ้าใครยังไม่ใส่ประวัติมันจะขึ้นว่าไม่มีประวัติ มันจะบอกแบบนี้เลยนะคะ และค่ะ ตรงนี้เนี่ยค่ะ ตรง HTTP เนี่ยค่ะ HTTP เนี่ย ตัวนี้คือลิงก์ให้เขาติดต่อจิ้มเขาจิ้มแล้วเขาก็มันจะวิ่งไปหาเราที่ไลน์เลย อย่างนี้ค่ะนะคำถามคำตอบเนี่ยค่ะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้มันจะอยู่ตรงที่ตั้งค่าตรงนี้นะคะ วันนี้ค่ะโค้ชก็จะแบ่งปันทุกคนประมาณนี้ก่อนโอเคนะคะ ไปลองทำดูค่ะ แล้วทุกคนก็จะกลายเป็นมืออาชีพแน่นอน ทีนี้เพื่อนก็จะเรียกชื่อเราถูกตรงนี้ ไม่ใช่ค่ะ คุณ user 1 2 3 4 5 6 7คุณอะไรก็ไม่รู้นะคะเขาเรียกเราไม่ถูกเลยก็เพราะว่าไอ้ตรงนี้นี่เองที่ยังไม่ได้แก้ไข โอเคนะคะ ทุกคนค่ะ ไปแก้ไขตรงนี้ให้ชัดเจน แก้ไขตรงนี้สินค้าของคุณมีอะไรให้ชัดเจน โอเคไหมคะสองจุดนี้สำคัญมากสองจุด จุดนี้ที่เป็นชื่อช่อง กับจุดนี้ นะคะ ที่เป็นสินค้าของคุณแล้วก็ลิงก์ให้เขาติดต่อตรงนี้สำคัญมาก โอเคไหมคะ ไปทำกันดูนะคะ ทุกคนจ๋าขอให้โชคดีสำเร็จสำเร็จไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ